ทำไมไม่วางกระเป๋าก่อนอ่ะ
มันไม่หนักอยู่
หนักอยู่เนี่ย
หนูยังไม่เห็นหนักเลย
หนักสิ วันนี้ พี่โนไม่ได้ไปเรียน พี่โนไม่ค่อยสบาย
หนูไม่สบายแต่ต้องไปโรงเรียน
เล่นไม่ได้ พายกระเป๋า
จะเล่นไม่ได้
นักเรียนอยู่เล่นไม่ได้
จะเล่นไม่ได้ ดีใจ ที่อายนั้นไปเซโน เห็นไหมไม่ ดึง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  ดึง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  รถมารถมา รถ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 
นึกว่ารถนักเรียน
แบบใช้มือไม่ได้ มัน ถ้าใช้มือน่ะมันต้องอันเล็กๆอันนี้มันหนัก
แต่ไม่ได้ใช้มือได้เหมือนกัน
ฮะ
ใช้มือได้เหมือนกัน
อันนี้มันหนัก
พี่ เนยทำไมของพี่เนยเบาจัง
มันหนักมันหนัก กี่นาทีแล้ว
2 นาที
ฮะ
2 นาทีแล้ว
อ่ะเต้นดิเต้นเต้น
แอปเปิ้ลซะหน่อย
ยังไม่กิน อย่าไปค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
ใช้มือเดียวได้ไหมอะพี่เนย
มาทางนี้สิเนี่ยมาตรงนี้ มาตรงนี้
กลัวโดนแมวอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ไอ้เขาออกกำลังกายกันอยู่นะคะสองคนยังไม่ออก
รถยังไม่มาเลยอ่ะ
วันนี้เรามาช้า มาสาย
รถมาช้ามาก
เราสามารถมาช้า ช้าก็เป็นเราที่อื่นเลยค่ะ ช้าแบบช้า อยู่บ้านไปเลยนะไม่ต้องนอน น้องหมูออก แล้วพอจะหลุดอีกแล้ว
เออให้มันหลุดให้หมดซะ
ไหนอ่ะ หลุดไปเองจะมาหลุดอะไรอีก โอ้ยเสียง
บอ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 ไป
ไม่ ไอ้บัว
มาม่าชาจูจูดูดูมาม่าชาจูจู มาม่าชา คุณออกกำลังกายอยู่นู่นแล้วค่ะ
รถมาแล้ว
นู่นดูโรงเรียนมาแล้วนะ รถมาแล้ว
ไม่ใช่รถโรงเรียนหนู
โรงเรียนพี่โต
รถโรงเรียน
ดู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 แล้วตอนนี้เราต้องเรียนพี่ใหญ่มาแล้วนะคะแล้วยังชายยังไม่มาเลย ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ที่ประกัน ชื่อ
แบบนี้ไงจ๊ะ
นี่ยาย
บันทึก
แตะหน้าจอเลยนะ
ฮะ
แตะหน้าจอเลยนะ มันจะบันทึก
กำลังบันทึกแตะหน้าจอ
อะไรมันคือ
เพื่อกลับไปยัง
มานี่มานี่แล้ว มานี่
บ้าน
ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้า ปั่นไปแล้วเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานปั่นออกไปหน้าหมู่บ้าน เลยทำได้นานแล้ว มาเล่นด้วยเกือบทุกวันเนาะ ออกเพื่อสุขภาพ อะไรอะไรสุขภาพจะไม่ดีอยู่แล้ว นั่น ถอยมานี่สิ เลยบอกว่าสุขภาพมันจะไม่มีอยู่แล้ว บอกว่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสุขภาพหนูจะไม่มีอยู่แล้วปะ
ได้ หนูจะเหลือแต่ก้าว
ไปหาหมอเหรอ วันนี้ก็ไปหาหมออยู่เหรอ
โอ้ยตัดหน้ารถ
อะไรอ่ะ ไม่หยุดหรอก
พรุ่งนี้ก็หยุดแล้วเว้ย
วันนี้เหรอ
ไม่ใช่หนูหมายถึงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันเสาร์แล้ว
เย้
บัวสีขาว ไม่ใช่บัวสีดำ ดีใจ
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ไม่กิน
เป็นไงนะ เหนื่อยแล้ว
ไม่น่าเป็นโรคเอวเคล็ดเหรอ
เหนื่อยแล้ว
เป็นโรคเอวเคล็ดเหรอ
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ไปใกล้จังเลยไม่เห็นหน้าเลยตรงนี้เหนื่อยแล้ว
ไม่คิด
เออ เหนื่อยแล้ว
ยังไม่เหนื่อย ยังไงขอเล่นอันนี้หน่อยได้ไหม
เล่นสิคะ
นี่มีคนมาเล่นด้วย
พอดีวันนี้ยายได้มาออกกำลังกาย ไอพี่น้องได้ไปเรียน ก็เลยได้มาออก
ไปโรงเรียน
ยายต้องทำผมให้เขา
ทำอะไรอ่ะ
ออกใช่ไหม
ทำผม
ตอนนี้จะ8 โมงแล้วจะเข้าแถวกันแล้ว
รถมันสายใช่ไหม รถทำไมสายจัง
รถมาสายแม่
ปกติไม่มาสายขนาดนี้นะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ปกติก็มาเร็ว
ขอบคุณนะคะทุกคน
บ๊ายบายยังไง I love you
I love you.
เป็นไร
Good morning.
Good morning.
อะไร
Good morning.
อีก Good morning แล้วอะไรอีก
I love you.
I feel you.
I feel you.
อะไรอีกครูสอนอะไรครูสอนอะไร
วันนี้ ไม่สอนแล้วหนูไม่รู้
ฮะ อาครูสอนให้พูดยังไง
คิดเธอก็สอน
teacher ก็สอนว่า
หนูไม่รู้แล้ว